นี่คือหนึ่งในดาวเคราะห์ที่มีความโดดเด่นมากที่สุดดวงหนึ่งของเรื่อง จากการผจญภัยของคูเปอร์ใน interstellar ทำให้เรารู้ซึ้งได้ในทันทีว่าเวลานั้นมีค่ามากแค่ไหน จนเราสามารถมองเวลาให้กลายเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่สำคัญได้ ไม่ต่างจากอาหาร ออกซิเจน หรือเชื้อเพลิงเลยทีเดียว วิดีโอนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องบางส่วนของภาพยนตร์ ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ชมที่ไม่เคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อน สูญเสียอรรถรสในการรับชมภาพยนตร์ครั้งแรกของท่านไปได้ หากคุณผู้ชมท่านใดยังอยากรักษาความประทับใจของตัวเองเอาไว้ ก็แนะนำให้ไปหาหนังเรื่อง interstellar มาดูก่อนได้ แต่หากไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็เชิญรับชมเนื้อหาของวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันได้เลย ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับดาวเคราะห์มิลเลอร์ ดาวมิลเลอร์เป็นดาวเคราะห์ดวงแรกในระบบที่โคจรรอบหลุมดำ Gargantua ชื่อของดาวเคราะห์ดวงนี้มาจากชื่อของดอกเตอร์ลอร่ามิลเลอร์ ซึ่งเป็นผู้ที่เดินทางมาสำรวจด้วยแคปซูลลาซาลัส ก่อนจะเปิดสัญญาณ Thumb Up ออกมาเพื่อส่งข้อความไปหาโลกว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เอื้อต่อการอยู่อาศัย ดาวมิลเลอร์ยังเป็นจุดหมายแรกที่ลูกเรือของยานเอนดูแรนซ์เดินทางไปสำรวจในภารกิจของพวกเขาอีกด้วย ดาวมิลเลอร์เป็นดาวเคราะห์น้ำที่ปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรตื้นๆ ซึ่งดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด แรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ดวงนี้มากกว่าของโลกหรือที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่าของแรงโน้มถ่วงของโลก ทำให้นักบินอวกาศเคลื่อนที่ได้อย่างเชื่องช้าและลำบาก ดังที่เราจะได้เห็น ขนาดเอมิเลียที่โดนชิ้นส่วนของยานมิลเลอร์ทับก็ยังยกแทบไม่ขึ้น หรือคิดง่ายๆก็คือถ้าเรามีน้ำหนักบนโลก ห้าสิบ กิโลกรัม เมื่อไปอยู่ดาวมิลเลอร์ น้ำหนักของเราก็จะเพิ่มขึ้นมา สิบห้า กิโลกรัม กลายเป็น หกสิบห้า กิโลกรัม และถ้าเรามีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม น้ำหนักของเราก็จะเพิ่มขึ้น สามสิบ กิโลกรัม กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม เป็นต้น เวลาบนพื้นผิวของดาวมิลเลอร์เคลื่อนที่ช้ามาก เมื่อเทียบกับเวลาที่ดอกเตอร์ลาเมลี่อยู่บนยาน Endurance และเวลาบนโลก ดอกเตอร์ลาเมลี่คำนวณว่า หนึ่งชั่วโมงของดาวมิลเลอร์จะเท่ากับ เจ็ด ปีบนโลก เนื่องจากดาวมิลเลอร์อยู่ใกล้กับหลุมดำ Gargantua แรงโน้มถ่วงมหาศาลของหลุมดำทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้ปั่นป่วนไปด้วยคลื่นยักษ์ที่สูงถึง สี่พัน ฟุต หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร บนดาวมิลเลอร์ไม่มีสัญญาณของพื้นแผ่นดินที่แห้งเลย ซึ่งอาจเป็นเพราะปริมาณน้ำที่มีมากมหาศาลบนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้ไปปกคลุมทั่วทั้งดาว ดอกเตอร์เอมิเลียแบลนด์อธิบายว่าดาวมิลเลอร์เป็นดาวที่ปราศจากสิ่งมีชีวิต ตามข้อมูลที่ได้รับจากดอกเตอร์ลอร่ามิลเลอร์ มหาสมุทรบนดาวดวงนี้ถูกบรรยายว่ามีกลิ่นที่คล้ายกับน้ำกลั่นที่เทลงบนหินร้อน แม้จะมีกลิ่นของแร่ธาตุอยู่ก็จริง แต่ก็ไม่เหมือนกับน้ำเค็ม คลื่นยักษ์และมหาสมุทรตื้นที่ปราศจากชีวิตนี้ไม่สามารถรองรับสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาสิ่งมีชีวิตชั้นสูง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงอารยธรรมเลย นอกจากนี้องค์ประกอบของแร่ธาตุในน้ำอาจไม่เหมาะสมต่อการดำรงอยู่ของจุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กด้วย แม้ว่าจะมีองค์ประกอบสำคัญอย่างเช่นไฮโดรคาร์บอน น้ำ และแสงดาวก็ตาม อีกเหตุผลหนึ่งที่ดาวดวงนี้ถูกมองว่าปราศจากสิ่งมีชีวิตอาจเป็นเพราะมันเพิ่งก่อตัวขึ้นมาใหม่ และมีอายุได้ไม่มากพอที่จะพัฒนาสิ่งมีชีวิตได้ เนื่องจากดาวมิลเลอร์อยู่ใกล้กับหลุมดำมาก ก็เลยทำให้พัฒนาการของดาวเคราะห์ดวงนี้ช้าลงไปด้วยนั่นเอง ข้อสังเกตของดาวมิลเลอร์ ข้อสังเกตที่หนึ่ง แม้จะเผชิญกับคลื่นยักษ์ขนาดมหึมา ดอกเตอร์ดอยก็รอดชีวิตได้ แต่หมดสติไปเนื่องจากชุดอวกาศของเขาดูไม่ได้รับความเสียหาย หากมีการส่งทีมกู้ภัยจากสถานีคูเปอร์มายังดาวมิลเลอร์ ก็อาจพาเขากลับออกมาได้อย่างปลอดภัย หากอัตราการยืดของเวลาคือ หนึ่ง ชั่วโมงบนดาวมิลเลอร์ เท่ากับ เจ็ด ปีบนโลก เวลาประมาณ เก้า ชั่วโมงที่ผ่านไปสำหรับดอกเตอร์ดอย จะเทียบเท่ากับเวลาบนโลกที่ล่วงเลยไปถึง หกสิบสี่ ปี อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาบนช่วงเวลา เก้า ชั่วโมงนั้น ดอกเตอร์ดอยอาจต้องพบกับคลื่นยักษ์อีกหลายลูกที่พัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ยานกู้ภัยจะมาถึง ซึ่งอาจลดโอกาสรอดชีวิตของเขาลงไปอีกได้ ข้อสังเกตที่สอง หนึ่งในเหตุผลที่ดาวมิลเลอร์ไม่ถูกดูดเข้าไปสู่หลุมดำ Gargantua แม้จะอยู่ใกล้มาก เป็นเพราะดอกเตอร์คิปทอนได้ออกแบบให้ Gargantua เป็นหลุมดำที่หมุนด้วยความเร็วสูง ซึ่งฟิสิกส์ของหลุมดำที่หมุนได้อย่างรวดเร็วนี้ แตกต่างจากหลุมดำแบบไม่หมุน ความเร็วในการหมุนมหาศาลของ Gargantua ทำให้เกิดวงโคจรที่เสถียรรอบนอกขอบฟ้าเหตุการณ์ และวงโคจรนี้มีความเสถียรมาก สำหรับผู้สังเกตการณ์ภายนอก อาจเห็นว่าดาวมิลเลอร์โคจรรอบ Gargantua ทุกๆ หนึ่งจุดเจ็ด ชั่วโมง แต่สำหรับผู้สังเกตที่อยู่บนดาวมิลเลอร์จะพบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้โคจรรอบ Gargantua ถึง สิบ ครั้งต่อวินาที แม้จะดูเหมือนว่าดาวมิลเลอร์เคลื่อนที่เร็วกว่าแสง แต่ในความเป็นจริง ดาวมิลเลอร์ไม่ได้เคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วของแสงเลย เมื่อเทียบกับอวกาศโดยรอบ เนื่องจากการหมุนของ Gargantua ทำให้พื้นที่รอบๆถูกบิดและหมุนคล้ายกับลมวน กฎฟิสิกส์ระบุว่าการเดินทางเร็วกว่าแสงเมื่อเทียบกับอวกาศนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่พื้นที่อวกาศเองไม่ได้ถูกจำกัดด้วยความเร็วแสง ดังนั้นการเดินทางที่เร็วกว่าแสงจึงเป็นไปได้ผ่านการบิดและดัดโค้งอวกาศ แนวคิดนี้คล้ายกับการอธิบายการเคลื่อนที่ที่เร็วกว่าแสงผ่านการบิดอวกาศในเช่นกรณีของ Warp Drive ที่ในความเป็นจริง วัตถุในอวกาศแทบไม่ได้เดินทางเร็วกว่าแสงเลย แต่เป็นเพราะอวกาศโดยรอบที่ถูกทำให้บิดเบือน เลยทำให้ดูเหมือนกับว่ายานอวกาศนั้นเคลื่อนที่เร็วกว่าแสง อย่างไรก็ตาม Gargantua ก็ต้องมีขนาดใหญ่จนสามารถครอบคลุมพื้นที่ครึ่งหนึ่งของท้องฟ้าบนดาวมิลเลอร์ได้เลยทีเดียว เพื่อทำให้ดาวเคราะห์ได้อยู่ใกล้กับหลุมดำมากขนาดนั้น ข้อสังเกตที่ สาม การขยายตัวของเวลาบนดาวเคราะห์มิลเลอร์อันเป็นผลมาจากความโน้มถ่วงของ Gargantua จะเทียบเท่าได้กับการที่ดาวเคราะห์เคลื่อนที่ผ่านอวกาศว่างเปล่าด้วยความเร็วประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 แปดเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง ข้อสังเกตที่ สี่ ตามที่คิปทอนได้อธิบายไว้ใน The Sense of Interstellar ดาวมิลเลอร์มีรูปร่างคล้ายกับลูกฟุตบอล โดยหันหน้าด้านหนึ่งเข้าหาหลุมดำ Gargantua ตลอดเวลา ลักษณะของดาวแบบนี้เรียกว่า Tidally Lock คลื่นยักษ์ที่เห็นบนดาวมิลเลอร์เป็นคลื่นน้ำขึ้นน้ำลงจริง แต่ไม่ได้เป็นคลื่นที่เคลื่อนเข้ามาหาตัวคุณ แต่เกิดจากการที่ดาวมิลเลอร์หมุนรอบตัวเอง ขณะโคจรรอบ Gargantua และคลื่นซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่คงที่นี่เอง ที่ถูกดาวเคราะห์หมุนไปชนเข้า คิปทอนอธิบายว่าดาวเคราะห์ประเภทนี้สามารถโยกเยกไปมาได้เล็กน้อย เขาจึงใช้ความเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์นี้มาอธิบายการเกิดคลื่นยักษ์บนดาวเคราะห์ที่ถูกล็อกแบบนี้ได้ด้วย อีกประเด็นหนึ่งคือน้ำบนดาวมิลเลอร์ส่วนใหญ่ถูกสะสมอยู่บนรูปแบบของคลื่นยักษ์ จึงทำให้เกิดมหาสมุทรที่ตื้นขึ้นได้ คล้ายๆกับแอ่งขนาดใหญ่ ดังเช่นในภาพยนตร์ที่เราจะเห็นว่าระดับน้ำอยู่แค่ระดับหัวเข่าเท่านั้น ข้อสังเกตที่ ห้า มันเป็นไปได้ว่าคลื่นที่จู่โจมด็อกเตอร์ลอร่ามิลเลอร์อาจเป็นคลื่นเดียวกับที่คูเปอร์ได้เห็นที่กำลังถอยห่างออกไปจากพื้นที่ที่พวกเขาลงจอด เพราะเอมิเลียเคยกล่าวไว้ว่าด็อกเตอร์มิลเลอร์อาจเสียชีวิตไปเพียงไม่กี่นาทีก่อนที่พวกเขาจะมาถึงเท่านั้นเอง ข้อสังเกตที่ หก คลื่นยักษ์ที่รุนแรงบนดาวมิลเลอร์มีลักษณะที่คล้ายกับ Tidal Bores บนโลก ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคลื่นน้ำขึ้นน้ำลงมีพลังงานมากพอที่จะเคลื่อนตัวย้อนกลับขึ้นไปในกระแสของแม่น้ำและอ่าว และการที่เราได้เห็นคลื่นขนาดเล็กๆบนมหาสมุทรของดาวมิลเลอร์ที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงข้ามกับคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ ก็เป็นการพิสูจน์ว่าเกิด Tidal Bore ขึ้นบนดาวมิลเลอร์ คลื่นน้ำขึ้นน้ำลงเหล่านี้ได้กัดเซาะแผ่นดินจนไม่เหลือที่ดินให้เราได้มองเห็น เช่นเดียวกับปรากฏการณ์โปโลโลกาที่เกิดขึ้นที่แม่น้ำอเมซอน ข้อสังเกตที่ เจ็ด ทำไมทีมของคูเปอร์ถึงเลือกเป้าหมายในการสำรวจดาวเคราะห์มิลเลอร์เป็นดวงแรก ทั้งๆที่มีความเสี่ยงที่ต้องสูญเสียเวลาเป็นอย่างมาก จนอาจทำให้คนบนโลกสูญพันธุ์ไปก่อน หากใช้เวลาบนดาวเคราะห์มากเกินไป จากเหตุผลในภาพยนตร์บอกไว้ว่า ระบบดาวที่พวกเขามาสำรวจประกอบไปด้วย ดาวเคราะห์สามดวง คือดาวมิลเลอร์ ดาวแมน และดาวเอ็ดมัน ดาวมิลเลอร์กับดาวแมนยังคงส่งสัญญาณออกมาอยู่ ขณะที่ดาวเอ็ดมันนั้นหยุดส่งสัญญาณไปแล้ว หรือส่งสัญญาณครั้งสุดท้ายเมื่อ สาม ปีก่อน ทำให้เหลือแค่ดาวมิลเลอร์และดาวแมนที่อาจต้องไปสำรวจก่อน แต่ก็ต้องเลือกกันอีกที ดาวมิลเลอร์และดาวแมนโคจรรอบหลุมดำ แต่ดาวมิลเลอร์อยู่ใกล้กว่ามาก ดาวมิลเลอร์มีข้อดีก็คือ มีองค์ประกอบของน้ำซึ่งเป็นของเหลวที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่สำคัญมาก สัญญาณของน้ำนี้ค่อนข้างชัดเจน และการที่น้ำคงรูปเป็นของเหลวอยู่ได้บนพื้นผิวก็แสดงให้เห็นว่าบรรยากาศของดาวก็ต้องมีความกดอากาศและมีอุณหภูมิที่พอเหมาะเลยทีเดียว ขณะที่ดาวแมนถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง แต่ข้อเสียของดาวมิลเลอร์นั้นก็คือ ดาวเคราะห์อยู่ใกล้กับหลุมดำมากเกินไป จงส่งผลทำให้เวลายืดออก โดยมีเวลาสัมผัสดังนี้ หนึ่งชั่วโมงบนดาวมิลเลอร์ เทียบเท่ากับ เจ็ด ปีบนโลก ครั้งแรกที่คูเปอร์ทราบค่าเวลาสัมผัสดังกล่าว เขาไม่เห็นด้วยในทันทีที่จะเดินทางไปดาวมิลเลอร์ เพราะจะทำให้สูญเสียเวลามากเกินไป จนทำให้คนบนโลกรอให้แผน A เกิดขึ้นไม่ไหว โดยแผน A ก็คือการที่คูเปอร์ต้องหาดาวเคราะห์ที่เหมาะสมให้ทันท่วงที ระหว่างที่ศาสตราจารย์แบลนที่อยู่บนโลกสามารถแก้ไขปัญหาแรงโน้มถ่วงได้สำเร็จ ซึ่งต้องแข่งกับเวลาเนื่องจากการระบาดของโรคพืชที่เริ่มลุกลามขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่าดอกเตอร์ดอยกลับให้ความเห็นแย้ง ดาวแมนนั้นอยู่ไกลมากกว่า ซึ่งต้องใช้เวลาหลายเดือนในการเดินทาง ขณะที่ดาวเอ็ดมันไกลสุด หากทีมสำรวจเข้าออกดาวมิลเลอร์ได้อย่างรวดเร็วพอ พวกเขาอาจสูญเสียเวลาเพียงไม่กี่ปี แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นไปตามทฤษฎี เพราะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบนดาวเคราะห์อย่างที่เราได้เห็นในภาพยนตร์ ปัญหาหลักๆก็คือ ระยะทางในอวกาศนั่นเอง ซึ่งส่งผลต่อเชื้อเพลิงที่ยานสำรวจต้องเดินทางย้อนกลับไปมา เช่นหากทีมสำรวจเลือกไปดาวเอ็ดมันก่อน และพบว่าดาวดวงนั้นไม่ work พวกเขาก็ต้องย้อนกลับมาที่ดาวแมน และดาวมิลเลอร์ตามลำดับ ทำให้ยาน Endurance ต้องสูญเสียพลังงานมากกว่าเดิม สอง เท่า ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอหรือไม่ หลังจากดอกเตอร์ดอยพูดโน้มน้าวไปอยู่พักหนึ่ง จึงกลายเป็นว่าคูเปอร์และคนอื่นๆบนยานก็เห็นด้วยไปในทางเดียวกันกับดอย และคุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้าง หากคุณผู้ชมเป็นกัปตันของยาน คุณผู้ชมจะเลือกสำรวจดาวดวงไหนก่อน ก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้ การขยายขนาดของเวลา time dilation การขยายขนาดของเวลาเป็นผลมาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ในภาพยนตร์ interstellar คูเปอร์นอกจากจะเป็นวิศวกรแล้ว เขายังมีความรู้เกี่ยวกับสัมพัทธภาพอีกด้วย ดังบทสนทนาที่เราจะได้ยินระหว่างคูเปอร์และเมิร์ฟ คูเปอร์บอกว่าเวลาของเขากับลูกอาจแตกต่างกันมาก หรือเดินไม่เท่ากัน โดยเฉพาะหากเขาเดินทางอยู่ในอวกาศที่เร็วมากๆ หรือใกล้เคียงกับความเร็วของแสง หรืออยู่ใกล้กับหลุมดำที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาล ตามหลักการแล้วคูเปอร์พูดได้ถูกต้องเลยทีเดียว และเข้าใจภาพรวมมันอย่างดี ทำไมการเคลื่อนที่ของเราจึงมีผลต่อเวลา คีย์สำคัญที่ทำให้เป็นเช่นนั้นก็คือ ความเร็วของแสงที่เป็นความเร็วพิเศษ ความเร็วของแสงนั้นแตกต่างจากความเร็วของลูกบอลหรืออนุภาคที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในแต่ละกรอบอ้างอิง แต่สำหรับความเร็วแสงนั้น มันเป็นความเร็วที่เร็วอย่างคงที่ในทุกๆกรอบอ้างอิง ผลที่ตามมาก็คือ เกิดการยืดหดของเวลาได้ รวมถึงระยะทาง เมื่อระยะทางกับเวลาเปลี่ยนแปลง ความเร็วก็เลยเปลี่ยนตาม จึงกลายเป็นว่าในแต่ละกรอบของการเคลื่อนที่ของแต่ละคน ก็จะมีเวลา ระยะทางและความเร็วเป็นของตัวเอง ซึ่งแตกต่างจากการเคลื่อนที่บนระบบพิกัดฉากในฟิสิกส์แบบดั้งเดิม ที่ทุกคนจะมีเวลาเท่ากัน และจะเห็นความเร็วของแต่ละคนสัมผัสกันอย่างตรงไปตรงมา ยกตัวอย่างเช่น หากมีผู้สังเกตสองคน คนหนึ่งยืนหยุดนิ่งอยู่ที่ด้านนอกของชานชาลา และคนที่สองอยู่บนรถไฟที่กำลังเคลื่อนที่ จากนั้นผู้สังเกตคนที่สองก็ได้ยิงลำแสงพุ่งขึ้นไปด้านบน จากมุมมองของผู้สังเกตคนที่สองก็คือ เขาจะเห็นลำแสงที่พุ่งขึ้น และลงเป็นระยะทางสองเท่าของความสูงของพื้นกับเพดาน โดยใช้เวลาที่ค่าหนึ่ง แต่สำหรับผู้สังเกตคนที่หนึ่งหรือผู้สังเกตที่อยู่บนชานชาลาที่หยุดนิ่ง เขาจะเห็นว่าแสงบนรถไฟนั้นไม่ได้เดินทางไปในแนวดิ่ง แต่จะเดินทางเฉียงออก ก่อนจะตกกระทบกับเพดาน แล้วก็ตกลงมาแบบเฉียงๆไปยังพื้น หากเราดูด้วยตาเปล่าก็จะเห็นได้เลยทันทีว่า แสงที่ใช้ในการเดินทางไปและกลับของผู้สังเกตแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือ ความเร็วของแสงต้องเป็นสากล และเหตุการณ์ที่แสงสะท้อนกลับตกลงมาที่พื้นต้องเป็นเหตุการณ์เดียวกัน หมายความว่าผู้สังเกตทั้งสองต้องเห็นว่าแสงตกลงมาถึงพื้นพร้อมกัน เมื่อจักรวาลได้เลือกให้ความเร็วแสงคงที่ ผลเลยไปทำให้เวลากลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ โดยขึ้นอยู่กับความเร็วของกรอบของผู้สังเกตคนที่สอง เนื่องจากแสงจากมุมมองของคนที่หนึ่งใช้ระยะทางไปกลับมากกว่า และเพื่อทำให้เหตุการณ์เป็นจริงที่แสงตกถึงพื้นพร้อมกันทั้งสองกรอบ เวลาของผู้สังเกตคนที่สองจึงควรช้าลงแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อชดเชยให้แสงได้ตกลงมาถึงพื้นพร้อมกันอย่างเป็นเหตุผล จึงกล่าวได้ว่าจักรวาลนอกจากจะรักษาความเร็วของแสงแล้ว ยังต้องรักษาความเป็นเหตุผลของเหตุการณ์ด้วย ความเป็นเหตุผลนี้ไม่สนใจระยะทาง แต่กลายเป็นเวลาที่ต้องเป็นผู้รักษาความเป็นเหตุผลของเหตุการณ์ ตรรกะนี้ยังคงใช้ได้ผล หากเรายิ่งเพิ่มความเร็วให้แก่รถไฟ รถไฟที่มีความเร็วสูงก็จะพบว่าเส้นทางของแสงที่เดินทางไปและกลับจะกลายเป็นสามเหลี่ยมที่มีฐานที่กว้างมากขึ้นนั่นหมายความว่าระยะทางที่แสงเดินทางก็จำเป็นต้องมากตามและเพื่อรักษาความเป็นเหตุเป็นผลของเหตุการณ์เวลาก็ยิ่งช้าลงไปอีก หากเราใช้พีทาโกรัสในการแก้ไขปัญหานี้เราก็จะได้สมการออกมาว่า t เท่ากับ t ศูนย์ส่วนด้วยรากที่สองของหนึ่งลบด้วย v กำลังสองส่วน c กำลังสองหรือสมการสั้นๆก็คือ t เท่ากับ t ศูนย์คูณด้วย Lorentz factor โดย t ในสมการก็คือเวลาที่ยืดออก t ศูนย์คือเวลาจริงของผู้สังเกตบนรถไฟ v คือความเร็วของรถไฟและ c คือความเร็วแสง สรุปก็คือจากสมการจะเห็นได้ว่ายิ่งความเร็วของรถไฟมากยิ่งขึ้นก็จะส่งผลทำให้พจน์ของรากที่สองเข้าใกล้กับศูนย์นั่นหมายความว่าเวลาจะยืดออกมากกว่าเดิมทำให้เราตีความหมายได้ว่ายิ่งความเร็วมากเวลาก็ยิ่งช้าลงนั่นเอง นอกจากความเร็วจะมีผลต่อการยืดของเวลาแล้วความโน้มถ่วงก็ยังมีผลต่อเวลาที่ทำให้เวลาช้าลงด้วยเช่นกันไม่เพียงเท่านั้นความโน้มถ่วงยังส่งผลต่อความยาวของคลื่นแสงด้วยหรือรวมทั้งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดเช่นคลื่นวิทยุ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมข้อมูลจากดาวมิลเลอร์ถึงยังส่งออกมาอยู่และมีปริมาณที่น้อยมากเนื่องจากคลื่นวิทยุที่อยู่ไกลจากดาวเคราะห์จะมีความถี่ของสัญญาณที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับแหล่งกำเนิดของสัญญาณจริงๆบนดาวมิลเลอร์ หรือถ้ามองในปรากฏการณ์ redshift ก็คือคลื่นแสงจะเลื่อนไปทางสีน้ำเงินมากขึ้นเมื่ออยู่ใกล้กับวัตถุที่มีความโน้มถ่วงสูง แผนของคูเปอร์ในการสำรวจดาวมิลเลอร์ การลงไปสำรวจดาวมิลเลอร์นั้นเป็นงานที่ท้าทายมากหากใช้ยาน Endurance ลงไปใกล้ๆกับดาวเคราะห์ก็อาจทำให้สูญเสียเวลาเพิ่มขึ้นเนื่องจากการเทียบท่ายานต้องใช้เวลาอย่างมากเลยทีเดียว อย่าลืมว่าหนึ่งชั่วโมงเท่ากับเจ็ดปีบนโลกนั่นหมายความว่าทุกๆเวลาที่เสียไปหนึ่งนาทีจะเท่ากับ สี่สิบสองจุดหก วันบนโลกหรือถ้ามองให้ละเอียดไปกว่านั้นก็คือหนึ่งวินาทีที่เสียไปจะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด วันบนโลกหรือประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงกับอีกสองนาทีบนโลก หนึ่งวินาทีแลกกับเวลาที่เสียไปบนโลก สิบเจ็ด ชั่วโมงนี่เป็นเวลาสัมผัสที่รุนแรงมากๆหากใช้ยาน Endurance ลงไปใกล้ๆกับดาวมิลเลอร์แม้จะสูญเสียเวลามากแต่ข้อดีก็คือจะประหยัดเชื้อเพลิงไปได้มหาศาล แต่คูเปอร์มองว่าเวลานั้นสำคัญยิ่งกว่าเชื้อเพลิงบนยาน แผนของเขาก็คือให้ยาน Endurance โคจรให้อยู่ห่างจาก Gargantua ให้มากพอที่จะไม่ได้รับผลกระทบของการขยายขนาดของเวลามากนัก แล้วก็ส่งยานแรนเจอร์ลงไปแทน เมื่อยานแรนเจอร์ลงไปสำรวจดาวมิลเลอร์เสร็จแล้ว ก็จะกลับเข้ามาเทียบท่ากับยาน Endurance ที่อยู่ด้านนอก ซึ่งวิธีนี้จะช่วยรักษาเวลาไปได้หลายเดือนบนโลก หรืออาจเป็นหลายปีเลยทีเดียว คูเปอร์ยอมแลกทรัพยากร เชื้อเพลิงของยาน Endurance เพื่อแลกกับเวลานั่นเอง ยอมเสียเชื้อเพลิงไปมาก ดีกว่าเสียเวลาที่สำคัญกว่า แต่ก็อย่างที่เราได้เห็นในภาพยนตร์ว่า พวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคบนดาวมิลเลอร์ จนทำให้ต้องใช้เวลาอยู่บนดาวมากถึง สาม ชั่วโมง เมื่อรวมเวลาในการเดินทางกลับ ก็ทำให้พวกเขาสูญเสียเวลาบนโลกไปมากถึง ยี่สิบสาม ปี นั่นหมายความว่า พวกเขาเสียทั้งเวลาและเชื้อเพลิงบนยานไปอย่างมหาศาล ทั้งที่เวลาผ่านไปเพียง สาม ชั่วโมงกว่าในภารกิจสำรวจพื้นผิวของดาวมิลเลอร์เท่านั้น โดยสรุปก็คือดาวมิลเลอร์ไม่ได้เป็นดาวที่เหมาะสำหรับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์เลย ดาวดวงนี้มีความเสี่ยงมาก ทั้งจากการเกิดคลื่นน้ำขนาดยักษ์ จู่โจมอยู่ทุกๆชั่วโมง และบนดาวก็ยังไม่มีพื้นดินให้เห็นอีกด้วย อีกทั้งเป็นไปได้อย่างที่เอมิเลียบอกคือ ดาวมิลเลอร์นั้นอยู่ใกล้กับหลุมดำเกินไป ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกจู่โจมโดยดาวเคราะห์น้อย หรือดาวหางที่อาจพุ่งเข้ามาใส่ จนอารยธรรมไม่อาจยั่งยืนได้ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เวลาสัมผัสก็ค่อนข้างรุนแรง มนุษย์นั้นเป็นนักสำรวจอย่างที่ในหนังบอกไกลๆ การที่เวลาเดินไม่เท่ากันอย่างรุนแรง นี่คือกำแพงของอุปสรรคที่สูงเกินไปสำหรับการสำรวจดวงดาวอื่นๆ รวมถึงการสื่อสารในอวกาศระหว่างดวงดาว ที่ผู้รับและผู้ส่งอาจต้องรอคอยเวลาที่ยาวนานกว่าจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ มนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลก แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องตายอยู่บนโลก ดังที่คูเปอร์เคยพูดไว้ มนุษย์นั้นมีจิตวิญญาณของการเป็นนักสำรวจมาตั้งแต่สมัยโบราณ เพื่อออกค้นหาในที่ที่เรายังไม่เคยไปและไม่รู้จัก เช่นเดียวกับความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ แม้จะโดนปิดกั้นปัญญามาบ้าง แต่ท้ายที่สุดก็แพ้กับพลังแห่งการตั้งคำถามอยู่ดี เพื่อหาคำตอบให้กับคำถามนี้เอง ที่เป็นสิ่งไปผลักดันให้มนุษย์ต้องออกเดินทางไปในโลกต่างๆ ทั้งในจินตนาการและความเป็นจริง